นี่นะครับ วันนี้นะฮะ มาแช่น้ำนะครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เนาะ สต็อกน้ำที่ถังนะครับ แล้วก็ปล่อย ใส่สายลงมานะครับ นะแช่ให้ แช่ชุ่มเลยนะครับ ต้นมะขามก็จะโตเนาะเป็นมะขามพันธุ์เปรี้ยวยักษ์ฝักโค้งนะครับ นะตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะ ต้นใหญ่สวยเลยนะครับเนี่ย เนาะก็เดี๋ยวปีนี้จะใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยอีกสักรอบหนึ่งก็น่าจะต้น สูงลิบแล้วล่ะ ถ้าต้นไม้โตนะฮะจะไม่ค่อยมีหญ้านะครับ อันนี้ผมรดน้ำไปด้วยนะ ผมก็เกี่ยวหญ้าไปด้วยนะครับ เกี่ยวหญ้าตรงโคนนะฮะ เกี่ยวเกาะอยู่นี่นะครับนี่แช่น้ำนะ ช้าแต่ว่า มันก็มีความสุขนะ <laughs> นะรดน้ำไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับ เนาะตอนนี้นะครับเราก็ ทำไว้นะฮะเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยทำไปก็ไม่เห็นขายอะไรได้นะ มันก็ต้องรอเวลานะ ผมเชื่อมั่นว่ารุ่นลูกผมเนี่ย นะครับ ไม่มีใครลำบากสักคนหรอก นะพอไม้พยุงนะครับมะพร้าวไม้เศรษฐกิจต่างๆผมปลูกไว้เยอะนะมะม่วงก็ทุกสายพันธุ์นะทั้งพันธุ์ไทยพันธุ์นอกพันธุ์ต่างประเทศนะครับ เนาะ เนี่ยนะ ก็ ทำทุกวันเนี่ยนะฮะก็มีความสุขอยู่นะครับเนาะ ก็การที่จริงไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายหรอกนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจออนไลน์ไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับ มีเงินมีทองพอให้ลูกได้ไปโรงเรียนนะฮะแล้วก็พอใช้พอกินก็พอละ เนาะไม่ต้องวุ่นวายกับใคร ไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใครแล้วนะครับ เนาะ ก็อยู่กับครอบครัวเนาะก็สุขสบายแล้วล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเราก็ อยากทำอะไรเราทำนะครับ ถ้ามีทุนเนาะทุกอย่างมันก็ต้องลงทุนหมด นะครับ อันนี้ผมขุดเองหมดนะไม่ได้อยู่ในโครงการโคกหนองนาอะไรนะฮะเพราะว่า เราขุดตามใจเราชอบนะครับ เราไม่ต้องไปทำแปลนตามเขาเนาะ ถ้าทำแปลนตามเขามันก็ บอกเขายากอยู่นะครับ เพราะเขามีแปลนมาตามโครงการหลวงนะครับ อันนี้นะก็เลย นะครับมาลดน้ำนะ ไอ้ที่ห่างๆผมไม่ซ่อมเองนะครับ เพราะว่าซ่อมแล้วเดี๋ยวมันโตขึ้นเนาะกิ่งจดกันนี่ก็ ต้องตัดแต่งกิ่งนะฮะ นะครับนี่กำลังรดน้ำนะน้ำชุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยนะโอเคนะครับ สวัสดีครับผม